เกินคาดไร้รอยต่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นไทยปะทะศรีลังกาช็อก ศูนย์ถึงสาม อินโดคาบ้านเรื่องราวค่ำคืนแห่งฟุตบอลที่ทำให้แฟนบอลทั้งเอเชียต้องหันกลับมามองทีมชาติไทยอีกครั้ง เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศการแข่งขันที่กดดันและดุเดือด ทีมชาติไทยที่ฟอร์มกำลังกลับมาอย่างมั่นคง ภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมที่เชื่อมั่นในศักยภาพผู้เล่นชุดใหม่และผู้เล่นตัวหลักเก่าประสบการณ์ที่กลับมาจูนกันได้อย่างลงตัวทำให้แมตช์ระหว่างไทยกับศรีลังกากลายเป็นการแข่งขันที่เหนือความคาดหมายของทุกคนแบบไร้รอยต่อ ทั้งเกมรุกเกมรับไปจนถึงจังหวะการเปลี่ยนผ่านที่ลื่นไหลเกินกว่าที่หลายฝ่ายคาดคิด ผู้เล่นไทยทั้ง สิบเอ็ด คนที่ลงสนามในคืนนั้นต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดอีกครั้งในรอบหลายเดือน ก่อนเกมจะเริ่มต้นหลายสื่อมองว่าศรีลังกาอาจมาเล่นตั้งรับแน่นแน่นเพื่อหวังผลเสมอหรือหาจังหวะสวนกลับเอาประโยชน์จากความเร็วของผู้เล่นแนวรุก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายคุมจังหวะตั้งแต่เริ่มเขี่ยบอล นาทีแรกๆก็เห็นได้ชัดว่าทิศทางเกมอยู่ในกำมือไทย แทบไม่เปิดโอกาสให้ศรีลังกาได้เข้าทำแบบเป็นชิ้นเป็นอันส่วนแฟนบอลไทยทั้งในสนามและหน้าโทรทัศน์ต่างรู้สึกได้ทันทีว่าคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่ทีมชาติไทยกลับมาโชว์ศักยภาพแบบเดิมที่แฟนบอลคุ้นเคย ไม่ใช่การบุกแบบลนลานแต่เป็นเกมบุกที่มีแบบแผนสวยงามและเฉียบคม ชนาธิป สงกระสินถูกจับตามองเป็นพิเศษในแมตช์นี้ เพราะปัญหาฟอร์มและอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ทำให้หลายคนกังวล แต่เมื่อได้ลงสนามจริงกลับแสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความเฉียบและความสร้างสรรค์ในการทำเกมที่ยกระดับการเล่นของทีมไทยอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่ชนาธิปได้สัมผัสบอลจังหวะเกมจะเปลี่ยนทันที ไม่ว่าจะเป็นการแทงทะลุช่องการจ่ายสั้นเร็วหรือการลากบอลเลี้ยงแหวกผู้เล่นคู่แข่ง ก็ทำได้อย่างลื่นไหลและแม่นยำจนทำให้แนวรับศรีลังกาต้องถอยตั้งรับลึกลงไปเรื่อยๆ ผู้เล่นที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในแนวรุกอีกคนคือ สุภโชคสารชาติที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง ทั้งความเร็วความคล่องตัวและการอ่านเกมขาดทำให้เขามีโอกาสได้ลุ้นประตูอยู่หลายครั้ง แม้ว่าศรีลังกาจะพยายามประกบอย่างแน่น แต่ความสามารถเฉพาะตัวของสุภโชคทำให้เขาสามารถหลุดเข้าไปสร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่อง ในบางจังหวะเขาถึงขั้นลากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเข้าหาตัวสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมได้มีช่องเจาะเข้าไปทำเกมรุก จนกลายเป็นจุดเด่นนะคะองค์การแข่งขันนัดนี้อย่างชัดเจน ส่วนในแนวรับการกลับมาของธีราทรบุญมาทันคือหนึ่งในสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้ทีมอย่างมาก แม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์บ้างก่อนเกมว่าธีราทรจะกลับมาได้ดีแค่ไหน แต่คำตอบก็ชัดเจนในค่ำคืนนี้เขาคุมจังหวะเซตเกมและดันเกมขึ้นสูงได้อย่างมีชั้นเชิง แถมยังมีการจ่ายบอลยาวเปลี่ยนแกนที่ทำให้ไทยสามารถเจาะแนวรับศรีลังกาได้หลายครั้ง ขณะที่นิโคลัส มิเคลสันประจำการทางฝั่งขวาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับเช่นกันเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่วิ่งไม่มีหมด ครองพื้นที่ข้างสนามได้กว้างจนศรีลังกาแทบไม่สามารถเปิดเกมบุกสวนกลับได้เลย ส่วนกองหน้าอย่างศุภชัยใจเด็ดและศุภณัฏฐ์เหมือนตากลายเป็นคู่หูที่สมดุลที่สุดในเกมนี้ ศุภชัยที่เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าใช้ความแข็งแกร่งและความสามารถในการพักบอลเพื่อเชื่อมเกมรุก ส่วนศุภณัฏฐ์ใช้ความเร็วและทักษะเข้าช่วยสร้างจังหวะปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งตลอดทั้งเกม นอกจากจะประสานงานได้ดีแล้วทั้งคู่ยังมีช่วงเวลาที่สร้างความหวาดเสียวให้ศรีลังกาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการซัดไกลการวิ่งสอดเข้าไปในเขตโทษหรือจังหวะจี้เข้าหาเซนเตอร์ของศรีลังกา ซึ่งหลายครั้งทำให้แนวรับคู่แข่งต้องเตะสกัดออกหลังหรือฟาวล์เพื่อหยุดเกม เพราะหยุดด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้ เกมดำเนินไปอย่างดุเดือดและทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นฝ่ายคุมเกมแทบทั้งหมด แต่ในช่วงเวลาที่การแข่งขันกำลังสนุก ก็เกิดเรื่องที่ทำให้แฟนบอลเอเชียต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อสกอร์จากสนามอีกคู่หนึ่งที่หลายคนจับตามอง คือเกมระหว่างอินโดนีเซียพบคู่แข่งในบ้านตัวเอง ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าอินโดนีเซียจะพลาดง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลหลายหมื่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องช็อกระดับทวีป เพราะอินโดนีเซียกลับแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ ศูนย์ถึงสาม แบบตามเกมไม่ทันถูกเจาะตั้งแต่ต้นเกมและเสียสมาธิจนช่องโหว่ปรากฏเต็มไปหมด ทำให้ผู้ชมทั่วทั้งเอเชียหันมาทบทวนอีกครั้งว่าอันดับทีมชาติหลายประเทศอาจไม่ใช่สิ่งที่ใช้ตัดสินฟอร์มการแข่งขันจริงได้เสมอไป ผลอีกสนามหนึ่งนี้ส่งผลโดยตรงต่อกำลังใจทีมชาติไทย เพราะชัยชนะเหนือศรีลังกาไม่ได้เป็นเพียงแค่สามแต้มธรรมดาแต่ยังเป็นแต้มสำคัญที่ทำให้เส้นทางการลุ้นเข้ารอบของทีมไทยเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เมื่อคู่แข่งสำคัญพลาดท่าแบบไม่น่าเชื่อ โดนเจาะเกมรับจนแตกกระเจิงตั้งแต่นาทีแรกๆแฟนบอลไทยที่รู้ผลก็ฮือฮากันทั้งออนไลน์และในสนาม บางคนถึงขั้นพูดว่าเป็นคืนที่ฟุตบอลไทยกลับมาเหนือความคาดหมายสองเท่า ไม่ใช่แค่เล่นดีแต่ยังได้รับผลคู่แข่งมาเป็นใจอีกด้วย ผู้เล่นไทยยังคงเดินหน้าบุกแบบไม่ผ่อนเครื่องจนถึงนาทีสุดท้ายขององค์การแข่งขัน สร้างโอกาสลุ้นเพิ่มอีกหลายครั้ง แม้บางจังหวะจะพลาดเพราะความเหนื่อยล้าหรือความแน่นของแนวรับศรีลังกา แต่สิ่งที่ชัดเจนคือความกล้าความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่ส่งให้ทีมไทยดูเหนือกว่าในทุกมิติการประสานงานระหว่างผู้เล่น สิบเอ็ด คนในเกมนี้แทบจะไม่มีรอยต่อทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองและสนับสนุนกันตลอดเวลา ทั้งการวิ่งไล่การซ้อนตำแหน่งการเปิดบอลและการเข้าทำไม่มีใครเล่นแบบต่างคนต่างเล่น แต่เป็นฟุตบอลที่มีคุณภาพสูงและมีระบบรองรับในทุกจังหวะ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นและโค้ชที่ดูเหมือนเข้าใจกันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบที่โค้ชวางเอาไว้เริ่มทำงานอย่างลงตัว ทั้งการยืนตำแหน่งการเติมเกมจากแดนหลังการโจมตีจากสองฝั่งและการทำงานร่วมกันของแนวรุกที่กลายเป็นจุดแข็งสำคัญในเกมนี้ ทุกอย่างดูราบรื่นจนแฟนบอลหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละทีมชาติไทยที่ทุกคนอยากเห็นมานาน เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดทีมไทยเดินออกจากสนามท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้อง ทั้งจากแฟนบอลไทยและผู้ชมจากชาติอื่นที่ตามดูถ่ายทอดสด เกมนี้ไม่ใช่แค่การชนะแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง แถมยังเป็นคืนที่ทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นกับอนาคตของทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป และเมื่อประกอบเข้ากับความชอบของอินโดนีเซียที่แพ้คาบ้านแบบขาดลอย ยิ่งทำให้ภาพรวมของกลุ่มการแข่งขันน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมมาก ทุกอย่างกำลังเปิดกว้างไทยมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นทีมลุ้นเข้ารอบแบบเต็มตัว และหากยังรักษาฟอร์มเกินคาดไร้รอยต่อแบบคืนนี้ได้ เราอาจได้เห็นทีมชาติไทยกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ในเวทีเอเชียอีกครั้งก็เป็นได้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮไลท์ฟุตบอลเมื่อคืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาแรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่งใจเชียร์ไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเชียนคัพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮไลท์ฟุตบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิชิอิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชนาธิปล่าสุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธีราทรบุญมาทันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิโคลัสมิเคลสันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุภโชคสารชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุภชัยขีดล่างใจเด็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุพนัทเหมือนตา